พระเอกมาตักไข่นะครับ
ขอทองคำยังอยู่ตู้เย็นตู้จักรยานหกคันก็ขอทองคำหนึ่งเส้นยังอยู่อีกหนึ่งเส้น
เอาน้องมาตักไข่
เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะครับ
นะก็ขอทองคำยังอยู่อีกหนึ่งเส้น
นะครับเราจะไลฟ์สดนะครับ
นะว่องไวหน่อยว่องไวหน่อย
ไม่ไลฟ์ลิเกนะครับจะมาไลฟ์
ลิเกรอเดี๋ยวลิเกรอเดี๋ยวรอแจกของก่อน
ไข่ปลา ไม่ไลฟ์แล้วครับจะมาไลฟ์ตรงนี้นะครับ
ลิเกรอเดี๋ยว นะ
นะครับจะไลฟ์สดตรงนี้นะครับ
ลุงฟ้ากฤษณา มารอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแจกของก่อน
เริ่มแล้ว พระเอกมา จะถ่ายพระเอก
รอแจกของก่อนไม่ต้องกลัว นะ
อ๋อ
เดี๋ยวแฟนคลับจะขอทองกันเดี๋ยวแฟนคลับต้องได้
นะครับ เดี๋ยวนะครับเพลงลิเกครับ
ว่องไวหน่อย ว่องไวหน่อยแล้ว
นะครับเชิญตักไข่ปลาครับเพลงลิเกมา
นะเดี๋ยว
เร็วเพลงลิเกมาตักไข่ปลา
ว่องไวหน่อยว่องไวหน่อย นะ
พระเอกมาตักพระเอกลิเกมาตักไข่ปลา
เอาแล้วใครตักใครได้รางวัล ใครตักแล้วนะ มารับรางวัลเลยนะครับ
นะครับ พระเอกลิเกมาตักไข่ปลานู่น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 
ดูว่าน้องนุ่นจะได้อะไรนะครับ
นะใครที่
ใครอยากเห็นพระเอกลิเกนะครับใกล้ๆชิดใกล้ชิดนะครับจับได้นะครับ
นี่
มาแล้วนะครับพระเอกลิเก
โอ้
ตัวเป็นๆนะ
นะมาตักไข่ปลาอยู่ด้วย
เน็ตจะไม่รอดครับทุกคน เน็ตจะไม่รอดเอา
ถอได้แต่อย่าถอย
ครับทองคำยังไม่ออกนะครับ
ถอได้แต่อย่าถอย
มาดูเดี๋ยว
ทองคำ
สร้อยคอ
ไปลุ้นกัน
ยัง
ทองคำ
เล่น
นะว่าพระเอก
กูยัง
นะครับ
ได้อะไร
อยู่
เร็วเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวลิเกจะเล่นแล้ว
10 บาท10 บาท 10บาทแล้วว่องไวว่องไวว่องไว
อ้าวแชร์ไปหน่อย
พระเอกลิเกก็มาตักไข่ปลาแล้วนะครับ
นะ
มาตักไข่เลยเดี๋ยวจะไปแสดงลิเกต่อแล้วนะครับ
ดูน้องนุชจะได้อะไร
ถ้าจะให้แน่จริงแต่งชุดลิเกมาตักดูดิ
ลืม ไม่บอกก่อนนี่ ถ้าบอกก่อนจะให้แต่งลิเกมา
เดี๋ยววันที่15ไปปะกันที่วัดท่าเสา
ตักไข่ปลา
วันที่15พฤษภาเนี่ยไปปะกันที่วัดท่าเสา นะ
ดูพระเอกได้อะไรครับ
เอาเข้าตามเบอร์นะครับรางวัลเล็กๆเข้าตามเบอร์เลย
ว่า วันนี้ดูว่าจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือได้แฟบผงซักฟอก
15 15 อะไรแล้วเอา
หรือจะได้อะไรนะ เครื่
มีด โอ้ตะหลิวนึกว่ามีด
องถุงยังชีพ จะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือได้ถุงยังชีพมาลุ้นกันจะหมานเปล่าไปลุ้นกันครับ
รับ1 2 3ฮึบอ้าวฮึฮ่าอ้าวโอ้โห
ไปแกะกัน ไปแกะกัน
แย่งกันเลยไม่รู้ใครรับ เอาพัดลมพัดลม
แม่ขอทางหน่อยครับแม่ขอทางหน่อยครับ
เบอร์อะไร เอาได้ไปแล้วจะมาบอกใหม่อีกแล้ววิ่งไปหยิบมาอีก
มา ขออนุญาตนะครับนี่ อันนี้กิตดาครับน้อง
โอ้ยคนได้ตู้เย็นไปจุดประทัด
นะครับ พระเอก
แกบนแล้วแม่น่ะ
พระเอกเมฆกฤษฎานะครับตอนนี้
นะเอาเร็วเร็ว
กำลังแกะไข่ปลาอยู่นะครับพระเอกกฤษฎา
พระเอกกฤษณาแกะไข่อยู่
พระเอกลิเกนะครับ ใครไม่เคยเห็นมาดูใกล้ๆก็ได้นะครับ
โอ้ดังจัดอะตอนนี้ดังจัด
พระเอกกฤษณาแกะไข่อยู่นะ
ไปดังซะแล้วไง
โอ้โห
ไอ้ตรงกลางแกะไข่
นะ พัดลมพัดลมไปยนตัวแล้ว
แต่มันล้วงไข่ไม่ได้นะครับ
ลงไม่ประสงค์ออกนะแล้วทำไมไม่ส่งสายปลั๊ก
มัน
มา
ให้เขา
ล้วงไข่
ดู
คุยด้วยหรอนะ
ลิเกไม่ได้นะ
วันนี้จะหมานเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือจะหมานมาม่า
แดงแดง โอ้โห พัดลมตัวมันใหญ่อุ้มไม่ไหวเอา
มามา
เดี๋ยวถึงเวลาแล้ว
แล้วยังได้น้ำยาถูพื้นอีกหนึ่งกะลอน
มามา
ไลฟ์สดได้เลยนะครับ
นะทำไมไม่ใส่ถุงให้เขา
พระเอกกฤษดานะครับมาแล้ว
เขาจะไปยังไงเลยใส่อันนั้นเร็วๆเอาพัดลมใส่ถุงเอาน้ำยาถูพื้น
เอาแชร์ไปเร็วแชร์ไป
ช่วงกันไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่ทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนั้นจะได้โหมโรงนะครับทำการแสดง
หิ้วไป
มาครับ
นะครับ
เร็วเร็ว
มาดูตัว
ให้พี่น้องชาวโพงามได้รับชม
เร็ว
โอ้โหแล้วเหมาเยอะด้วยนะเนี่ย
สร้อยคอทองคำสร้อยคอทองคำยังอยู่นะครับ
อาจจะเชิญนะครับเก้าอี้ลิเกนะครับ
<laughs> ยังไม่มีเลขแปลกๆเลยมีเลขตัวเดียว
อีกไม่นานแล้วนะครับ
และอีกนิดเดียว
รุ่งฟ้ากฤษฎา
โอ้พระเอกกำลังจะ
อีกนิดเดียว
บารมีพร้อมด้วยน้องนุ่นเนตร
นะ
มาลุ้นเอาใจช่วยพระเอกกัน
ชนกเพชรวิเชียร นะครับอีกไม่นานแล้วนะครับเก้าอี้ลิเกนี้ท่านจับจองกันนะครับ
ยังไม่มีเลขยากๆเลยครับมีแต่เลขตัวเดียว เอาแล้วอะไรเนี่ย
200 150 บาทนะครับ200 บาทนะครับเก้าอี้สีเขียวนะครับเก้าอี้สีชมพู 100 บาท
โอ้ น้ำยาล้างจาน
เก้าอี้พลาสติกเก้าอี้พลาสติก
เก้าอี้สีน้ำเงิน50 บาทนะครับ
ตัวละ10
ได้
เชิญนะครับ
บาท
แต่ถุงยังชีพทุกคน
เชิญนะครับ
เก้าอี้ตักไข่ปลาตัวละ 10 บาทครับอย่า10
ตอนนี้ได้แต่ถุงยังชีพน้ำยาล้างจาน
บาท มีเก้าอี้แจกให้ด้วย
โอ้ เดี๋ยวดูเลข
แต่
นะ
แปลกๆ
ช่วงนี้
เอา
อยู่นะ
ลิเกยังไม่แสดง
ใส่ถุงใหญ่ๆ
จะหมดแล้วนะ
ตักไข่ปลาก่อนเล
โอ้พระเอก
ย
นะ
เรา
ลิเกยังอยู่นี่เดี๋ยวยืมตัว
ไปหมานถุงยังชีพไปแล้ว
ยังเหลือสร้อยคออีกหนึ่งเส้นนะครับสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นนะครับ
กฤษดาไว้ก่อนเดี๋ยวยืมตัวกฤษดาไว้ก่อนยังไม่ให้ไปเล่นนะ
10 บาทเท่านั้นนะครับท่านเดินตรงไปที่บ้านลมได้เลยนะครับเต็นท์สอยดาวนะครับ 10 บาทเท่านั้นนะครับเชิญเลยนะครับ
นะ10 บาทเท่านั้นนะ 10บาทเท่านั้น จะว่องไวว่องไว
150 บาท พอไหมครับ50 บาท
นะ จะว่องไวสร้อยคอทองคำยังอยู่นะครับสร้อยคอทองคำ
มาลุ้นกันต่อนะมาลุ้นกันต่อ
อ้าวสร้อย
ยังอยู่
โอ้ยแก่เยอะมากที่ช่วยกันแก่ 3-4 คนเนี่ย
คอทองคำยังอยู่อีกหนึ่งเส้นนะครับตอนนี้
ยังอยู่อีกหนึ่งเส้นไม่ต้อง
ออกไปแล้ว
แก่กัน 3-4
กลัว
หนึ่งเส้นนะครับ
คนเลยนะเพราะ
นะ
ต้องเป็นของ
ถ้า
ว่าพระเอก
ท่าน
ตักได้
เรา
แล้วนะ
เราให้เลย
ทำบุญเยอะ
ครับตอนนี้ยัง
นะครับ
นี่ครับวันนี้
ตอนนี้
เหลือ
ถ้าตักได้เราให้เลย
ด้านหน้าเวทีของเรา
สร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้น
นะ
นะครับ
นะครับ
ได้อะไรก่อน
ให้เลยนะครับสร้อยคอทองคำ
เตรียมมาแล้วนะครับ
ได้อะไรบ้าง
เอา รอบๆบ่อช่วยกันงัดหน่อยเร็วงัดทำงัดทำงัดทำงัดงัดทำงัดทำงัดทำงัดงัดเอาสร้อยคอขึ้นมางัดเอาสร้อยคอทองคำขึ้นมาช่วยกันจำช่วยกันพายเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห กระติก โอ้โห ได้แต่ถุง
ใกล้
นะ
ยังชีพทุก
เวลา
โอ้
คน
ทำการแสดงเข้ามาทุกขณะนะครับ
ย เรียกว่า เวลามันงวดเข้ามาแล้วพัดลมยังอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ท่านใดนะครับยังไม่มีเก้าอี้ลิเกเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้มีเก้าอี้ราคา
ครับผมนะ ตอนนี้
10 พัดลมยังอยู่อีกเป็น10 ครับใครจะเป็นผู้โชคดี
200 บาท ราคา 100 บาทราคา50 บาทนะครับ
หม้
เอาอีก
อเบอร์
ท่านนั้นจะไม่เสียตังค์ครับ
นะเอาอีก
19 ข้างบนข้างบนข้างบน
ท่านก็ปูเสื่อด้านนอก เชือกนะครับ
น่ะเบอร์19เอา
เอาอีก
ด้านนอก
หม้อ
ครับเอาอีก
เชือก
เขาเรียกอะไรนะ
ในส่วนของท่านที่
ยัง
ไฟฟ้าเขา
ปูเสื่อด้านใน
ไม่สำเร็จ
จะบอกหม้อ
นะครับ
เอาอีกครับ
ไฟฟ้า
ก็ทำตามกติกาของเมื่อคืนนี้นะครับ
เอารถมา
ได้แต่ถุงยังชีพทุก
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่
รถมาตั้งทางนี้
คนเอาใหม่
นะครับของทางคณะ
จะได้หยิบง่ายๆ
เอาใหม่เอาใหม่
กรรมการเราจะเก็บ
เอารถเข้ามางวดแล้วครับงวดแล้วครับ
ค่าปูเสื่อผืนละ 500
ตะกี้ได้แต่ถุงยังชีพ
งวดแล้วจะหมดแล้
บาทนะครับ
เอาใหม่โอ้โหเดี๋ยวไปตักใหม่
วจะหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไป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 ตักใหม่
เร็ว
เอาแล้วเก้าอี้
ร้อยตัวละ 50เก้าอี้ตักไข่ปลาตัวละ 10 บาท
หรือไข่ปลาได้ ไข่ปลานะครับซื้อเก้าอี้
ครับไม่พอ
แล้ว
ลิเกไม่
เอาเพิ่ม
พัดลมตัวละ 10 บาทแล้วเร็ว
ซื้อลิเกนะครับ เลือกเอาครับเลือกเอา
อ้าว เนี่ย มาแล้วโอ้ตะกร้า
เอาใหม่ครับ ตะกี้ได้แต่ถุงยังชีพคราวนี้เอาใหม่
ข้าวสารยังอยู่อีกหลายสิบกระสอบ
มาเอาใหม่เอาใหม่
นะข้าวสารเอารางวัลใหญ่ๆดูด้วย
ภาพทางที่ถ่ายคลิปไปอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะว่า
ปิ่นโต แถวละ 150 บาทเราขาย10 บาท
ผมไม่ได้ใช้กันสั่นครับใช้มือถือปกติ
นะเราให้เลยนะเอาล่นมา
ครับวันนี้ในนามของคณะ
ครับ
ล่นเข้ามา
กรรมการของแม่ทีมนะครับ
นะล่นเข้ามาเอาดูด้วย
ครับไข่ปลานะครับ 10
ขอบคุณนะครับเจ้า
ดูด้วยรางวัล
บาทครับ 10 บาทนะครับ
หน้าที่อสมนะ
อะไรเอ่ย
ได้
ครับจาก
อะไร
หมดแล้วนะครับ
ตำบลกองสี
พัดลม
ทองคำ
นะครับ
นี่ได้ตู้เย็นเหรอได้กระติก
ก็ ท่าน
พัดลมคุณ
มาแล้วไง
จะช่วงนี้นะครับ
อลิสอันไหนอันไหน
ได้ตู้เย็นมือถือมาแล้ว
แข่งขันลิเกอยู่
ออกอีกแล้ว
เอ๊ะใช่ไหม
ช่วยทีมงานท่านผู้ช่วย
ได้ตู้เย็นจะเอากลับไงเนี่ย
ตำบลสาสีบูมนะครับ
ได้แต่ตู้เย็นมือถือมา
คุณปิยพร
ขอบพระคุณเด็กๆน้องๆเยาวชน
ชัยสยามนะครับคุณปิยพรชัยสยามมา
ขอบพระคุณนะครับทีมงาน อาสาสมัคร
เนี่ย
พัดลมเป็นผู้โชคดีหนึ่งตัว
ตรวจ นะครับทีมงานของพี่วีพิทักษ์
เอ้าเฮ้
นะครับมาทำตรง
ท่านไม่มีเงินสดมานะครับ
ได้ตู้เย็นมือถือมาแล้วอันหนึ่งสีแดง
นะครับ
ก็รับสแกนนะครับ
แป๊ดเลย
นะพัดลมไปอีกหนึ่งตัวแล้ว
ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อ
รับสแกนได้
พัดลม
ของ
นะครับ
พัดลม
จริง
ทำ
นะออกอีกหนึ่ง
ที่
มีบัตรซื้อ
ตัวแล้วไป
จริงจัง
ทองดี
นะ
มากอ่ะจริงจังมาก
เชิญเลยครับ
ครับผู้โชคดีรับพัดลมไปอีกหนึ่งตัว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยเชิญเลยนะครับ
เอาข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบผ้าห่มอีกหนึ่งผืน
ยังอยู่นะครับทองคำยังอยู่
นะข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบผ้าห่มหนึ่งผืน
ทองคำยังไม่หมดเส้นนะครับยังอยู่
น้ำยาถูพื้น
ไปทุกคน แกะอีกรอบหนึ่ง
ปลาอะไรเนี่ยโอ้
จริงจังมากทุกคน
เอายี่ห้อนี้แข็งแรงนะแข็งแรง
จริงจังมาก
ไม่เชื่อลองให้ต้อยไปให้เมียลองตีดูว่าเอากระมังตีดู
เอาไว้ได้นะ งานนี้ต้องเกิดทุกคน งานนี้ต้องเกิด
มาแล้วใครยังไม่มีบัตรไม่มีตั๋วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วจากไข่ปลานะครับ
ภาพในคลิปอาจจะสั่นสัก
ครับ
ใกล้แล้วนะครับ
หน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้กันสั่นเลยนะ
ไข่ปลานะครับคืน
ใกล้
ใช้มือถือ
นี้ออก
แล้ว
เปล่าๆเลย
ไปแล้วครับตู้เย็น
นะครับ
เอาข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบ
2 ตู้นะครับ ทองคำ1 เส้นออกไปแล้วคืนนี้ยังเหลือ
ได้แต่ตู้เย็นมือถือมาอันหนึ่งสีแดง
นะพระเอก
ทองคำ 1
แป๊ดเลย
กฤษดาเราต้องใส่เหมาบ่อ
เส้นนะครับเชิญเลยนะครับ
ขอแชร์ไปหน่อยครับ
เลยมั้งเนี่ยช่วยกันแจกใหญ่
10 บาทเท่านั้นนะครับ 10 บาท
ไม่ได้มาดูกัน
เลย
เท่านั้น
บ่อยๆนะพระเอกจับ
นะ
ท่านไม่ต้องรอ
รางวัลเนี่ย
กับ
จังหวะนะครับ
ตั้งแต่งานที่วัด
10 บาทครับ10
กุจิก
ถ้าไข่ปลา
บาท สร้อยคอ
กุจิกก็ไม่เคย
เนี่ยออกหมด
ทองคำ
ได้ดูพระเอก
นะครับ
ยังอยู่นะครับ
ไปลุ้นรางวัลเลย
รางวัลในเต็นท์ออกหมดเช่นกันนะครับ
สร้อยคอทองคำยังอยู่นะฮะ
พระเอกลิเกมาตักไข่ปลา
กระติกแดงแป๊ดเลย
เงินนะครับเอาไว้
ถือของด้วยนะครับ
ตู้เย็นมือถือ
10 บาทเท่านั้น
จะเอาตู้เย็นไฟฟ้าหรือได้ตู้เย็นมือถือ
10 บาทเท่านั้นนะครับนะ10 บาทเท่านั้นนะครับ
เรียบร้อย <laughs> โอ้โห
เอาละครับอันนี้เราใหญ่ๆเราใกล้แล้วนะครับ แต่ยังเหลือทองคำอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ยังไม่ออกนะครับ
น้องน้ำก็ช่วยแกะอยู่นะ
ครับเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับทีม
มาลุ้นกันว่าพระเอกเราจะ
ลงไปมีฝนไม่เป็นไรนะ
งานลิเก
ได้
ครับ
รุ่งฟ้ากิจาบารมี
ตู้เย็นหรือเปล่านะครับ
นะครับ
ออก
เราไม่
พร้อมด้วย
แล้วออก
กลัวฝนนะครับ
นะครับพี่เทิมวิเชียรเพชรวิเชียร
แล้วได้ละ
ครับก็จะได้เริ่มทำการโหมโรง
เราไม่กลัวฝนนะครับ
ฮะ
นะครับทำการแสดง
เอาถุงขอถุงหน่อยขอถุงลูกใหญ่ๆหน่อย
นะครับช่วงนี้ยังมีเวลาพอสมควรอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอถุงลูกใหญ่ๆให้หน่อย
ท่านใดจะนั่งเก้าอี้ลิเกนะครับ
นะ
หมด
เก้าอี้ราคา 50 บาทราคา100 บาท
ขอเบอร์หนึ่งถุงหมด ขอเบอร์หนึ่งถุงหมดเอา
หมด
นะครับหรือว่าราคา 200
มาให้เบอร์หนึ่งหน่อย
หมด
บาทนะครับ
เบอร์หนึ่งถุงหมด
ท่านเลือก
หมด
เอามาให้หน่อยเอามาให้หน่อย
ซื้อตามกำลังตามความเหมาะสม
ดูหน้า
นะ
ของท่านได้เลยนะครับ
ดูหน้า
เอาเร็วเร็วเอาข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบเอาอีกแล้ว
ท่านใดจะปูเสื่อยืนชมด้านนอกนะครับเราไม่ว่าเราไม่ห้ามกันนะครับ
ข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบ รับไปเลยนะครับของหนักๆนะ ข้าวสารของหนักๆนะครับ นะ ของหนักๆครับข้าวสารเราแจกเป็นกระสอบครับนะกระสอบละ5 กิโล
เอาแล้ว
นะ เราแจกให้เลยครับเป็นกระสอบ
ให้วัดให้หมดเลยนะเราไม่เอาให้หมดเลยนะครับไม่เอาเลย
เอา ที่อยู่รอบๆบ่อช่วยกันงัดช่วยกันขนหน่อยแล้วไฟคอทองคำยังอยู่นะ
ไปแล้ว พระเอกก็ให้ทางวัดไปทำบุญต่อนะครับไม่เอาเลยนะครับเพราะว่า
หนึ่งสองสามงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดเอาไฟคอทองคำขึ้นมา
เอาไปก็คงไม่ได้ใช้ นะครับ ไปแล้ว
กลับแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ขอบพระคุณนะครับท่านผอ.นะครับพจนีนะครับอยู่ภายงามนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพงามนะครับท่านอยู่นะครับ
โอเคครับผม
ไม่ได้ใส่คอ
ร่วม จัดงานกับเรามานะครับเมื่อคืนนี้
คลิปนี้ก็
เชิญนะครับเชิญนะครับ
ก็อยู่ยัน เกือบ 4-5 ทุ่มนะครับขอบพระคุณนะครับทางครูนะครับขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าที่ตำรวจนะครับคุณพิสุทัศน์นะครับ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
มาได้มาดูแล เรื่องความปลอดภัย
กี่บาทเนี่ย800 <laughs> ได้ตู้เย็นมือถือมาใบหนึ่งสีแดงแป๊ด <laughs> เอาอะไรซื้อเหรอ ก็ของก็ให้วัดทำบุญต่อเนาะไม่ได้เอา